สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ชาวราศีมังกรวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีมังกรนะช่วงนี้พลังงานบุญมาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานว่าถ้าชาวราศีมังกรนะคะ คุณได้ทำบุญทำทานนะ ทุกเรื่องราวจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ มีสัญญาณในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ เป็นสัญญาณว่าคุณเนี่ยกำลังรอจังหวะเวลาในการนำถ้วยความรักไปให้ใครคนหนึ่งนะคะ คนที่คุณรักนั่นเองนะ แล้วก็อยากขอแต่งงานนะคะหรือว่าอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มีความอบอุ่นนั่นเองนะคะ มีเรื่องราวของการสร้างชีวิต การตั้งใจ ความตั้งใจอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จอย่างดีอะไรประมาณนี้นะ สัญญาณออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะ นั่นหมายถึงเวลาการรอคอยกำลังจะสิ้นสุดนะ อะไรที่คุณเจอมานะคะ เหมือนเจอมาสิบดาบปักมาเลยเงี้ย ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องฟื้นตัวจากสิ่งนั้นแล้ว พลังงานบวกของคุณจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะ พลังงานบุญจะหนุนนำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนะคะ พลังออกมาสวยนะ หัวใจของคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ ทั้งเรื่องราวของชีวิต ทั้งเรื่องราวของความรักเลยนะคะ เป็นคนจริงจัง แล้วก็ถ้ารักใครก็รักจริงนะคะถ้าเรื่องราวของชีวิตก็จะจริงจังกับชีวิตมากๆนะ ในอนาคตพลังออกมาสวยมากเลย เป็นพลังของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ การมีชีวิตที่สดใสสวยงามนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะ พลังออกมาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว หรืออะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราเนาะ พลังดีๆนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ของชาวราศีมังกรนะ พลังงานเป็นพลังงานเดอะซันขึ้นเลยนะคะ เกรดยาวๆเลยนะ รับพลังบวกนะคะ <laughs> คือ พลังของคุณจะมาเต็มมากๆในช่วงกรกฎาคมเหมือนมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่จะปรับเปลี่ยนสู่ความสำเร็จ พลังของ The Sun เป็นพลังของความสำเร็จนะ ว้าวเลยนะคะ จากความพยายาม ความอดทนอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณทำมาเนี่ย มีสัญญาณของ The Sun เข้ามาประกบเลยนะคะ แสดงว่าจะเกิดความสำเร็จเข้ามานั่นเองในชีวิตนะ ในเรื่องราวชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะ จะมีการท้าทายเกิดขึ้นเสมอในทุกภารกิจว่างั้นเถอะนะ <laughs> คุณกับคนที่คุณรักเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกที่ผูกพันลึกซึ้งกันมากๆนะคะ มีสัญญาณเกิดขึ้นมาว่าในเรื่องราวของความรักคุณก็จะมีสิ่งท้าทายหัวใจพิสูจน์ความรักด้วยนะ แล้วตัวคุณเองจะมีความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ พลังบวกที่ผู้อ่านเห็นก็คือเป็นพลังของความขยันมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ ชาวราศีมังกรจะตั้งใจทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนะ ทีนี้มาดูสัญญาณของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ work มาก่อนเนาะ แล้วตัวเขาเองนะคะ เป็น The Hangman ขึ้นก็แสดงว่ามีการรอจังหวะเวลานะคะ ในการที่จะเริ่มต้นความรักอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ หรือรอจังหวะเวลาที่จะได้เจอกันกับคุณก็ได้นะคะ เพราะมีสัญญาณของคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้เขามีสัญญาณนี้ และเขากำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะพบเจอกันกับคุณนะคะ พลังสัญญาณเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของชีวิตดีมากๆเลยด้วยนะคะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนะคะ มีสัญญาณว่า อาจจะมีเงาของอดีตความกลัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ชาวราศีมังกร สัญญาณออกมาบอกว่ายังมีเรื่องราวอะไรหลายอย่างในชีวิตคุณที่เป็นเรื่องราวดีๆ ที่คุณต้องหันไปสนใจนะ หันไปโฟกัส ไปสนใจเรื่องนั้น แล้วพลังงานบวกของคุณจะเพิ่มมากขึ้นนะ มีสัญญาณของการ เดินทางไกลด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรบางท่านนะคะ อาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเกิดขึ้นก็ได้นะ หรือถ้าไม่มีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะบอกถึงสถานการณ์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ ไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้อีกสัญญาณหนึ่งสวยมากๆ เป็นสัญญาณของ The World นั่นเอง สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันนะคะ อะไรที่คุณตั้งใจไว้ อะไรที่คุณวางแผนไว้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า ถ้าคุณได้เดินทางจะทำให้คุณพบคู่ครองของคุณนะ ว้าว ยังไงก็อาจจะต้องมีการรอดูจังหวะเวลาเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะ ตามสถานการณ์ขณะนี้นั่นเองนะคะ มาดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ สัญญาณในอนาคตคือความกังวลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ ชาวราศีมังกรนะ มันเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จบลงไปนะคะ complete นะคะ เสร็จสิ้นลงไป และมีการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมากๆนะคะ มีสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยงามนะ มีสัญญาณของการแต่งงานเกิดขึ้นในอนาคต มีสัญญาณของการรอคอยจังหวะเวลานะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ การใช้ชีวิตร่วมกันชีวิตใหม่ที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้นะคะ เข้ามาสวยงามมากๆเลยนะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันกับคุณด้วยก็ได้นะ ผู้อ่านถาม Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีมังกรหรือเปล่านะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ สัญญาณ engagement ขึ้นกรีดยาวๆ <laughs> กรีดยาวๆสวยมากๆนะคะ เป็นสัญญาณการมั่นหมายนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดไม่มีการมั่นหมายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการพูดคุย การตกลงกันที่มีการพัฒนาระดับความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคง ชัดเจนมากขึ้น แองเจิลออกมาบอกว่าชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะเคยคิดว่าความรักนี้มีจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีใครรักเราจริงๆไหม จะมีความรักให้กับเราจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะ แองเจิลออกมาบอกว่าความรักคือความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ และจะต้องมีการจัดการความสัมพันธ์ให้ประสบความสำเร็จขึ้นมานะ เมื่อคุณเจอคนคนนั้นอยากให้คุณพูดคำหวานๆนะคะ เฟลิร์ต มีการจีบกันคุยกันหวานๆ สิ่งนี้อาจจะเป็นช่องทางการเปิดโอกาส ให้คุณได้พบเจอความรักนะคะ การได้พูดคุยนะคะ การได้จีบกัน การได้มีการคุยอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยหวานแหววจะเป็นสิ่งที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆเข้ามานะ พลังออกมาประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญความรักครั้งนี้คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ จังหวะเวลาที่เหมาะสมจะนำคู่ของคุณเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีมังกรหรือเปล่านะคะสัญญาณออกมาบอกว่าขอให้คุณมีศรัทธาในเรื่องราวของความรักนะ เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ และเชื่อว่าความรักมีจริงนะ และสิ่งนั้นแหละจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุดนะคะ และอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ จักระออกมาบอกว่า ชาวราศีมังกรอาจจะมีงานเข้านะคะ <laughs> ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คือคุณจะคลั่งงานหรือว่าบ้างานมากๆนะคะ มีงานหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณนะ คุณก็จะต้องทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะ จักระบอกว่าขอให้คุณปรับสมดุลในเรื่องราวของชีวิตด้วยนะ เนื่องจากการทำงานแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วย ขอให้ work on ความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอให้ทำทุกอย่างด้วย passion ก็คือด้วยความรักในสิ่งนั้นนะคะ และทุกเรื่องราวนะคะ ทั้งชีวิตและความรักจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในชีวิตคุณนั่นเองนะ อีกอย่างหนึ่งจักระออกมาบอกว่าให้ยอมรับนะ ให้ยอมรับความจริง ให้ยอมรับสิ่งที่เป็นไป และให้ยอมรับตัวคุณเองด้วยนะคะ ตัวคุณเหมาะสมและทำดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการยอมรับนะ สิ่งสำคัญมากๆที่จักระอยากจะเน้นน่าจะเป็นเรื่องราวของการยอมรับตนเองนะคะ เป็นตัวของคุณเอง เพราะตัวคุณเองมีความน่ารักนะ มีความสามารถ มีความสดใส เพราะตัวคุณเองเนี่ยจะมีเสน่ห์มากที่สุด และเขาจะรักในความเป็นตัวคุณด้วยนะผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เพื่อดึงพลังงานบวกของคุณขึ้นมานะ สัญญาณออกมาบอกว่า Body Works นั่นหมายถึงว่าขอให้คุณดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองทั้งเรื่องราวของ สุขภาพนะ สุขภาพหุ่นร่างกายนะคะ อาจจะมีสัญญาณของคนที่ดูแลสุขภาพก็ได้นะคะ การที่คุณดูแลสุขภาพนะทั้งเรื่องของการกิน การออกกำลังกาย หุ่นอะไรทุกอย่างเนี่ย จะเป็นพลังที่เด่นขึ้นมาเลยนะ ในชาวราศีมังกร อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพร่างกายแล้ว สุขภาพจิตใจคุณก็จะต้องมีการดึงพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมานะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองให้เข้มแข็งนะ อีกอย่างหนึ่งคือคุณมีความสามารถในการทำอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะและสิ่งนั้นด้วยความสามารถของคุณเองนะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณคือมีพลังของผู้สร้าง ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณต้องสร้างสิ่งนั้นขึ้นมานะคะ มันเหมือนเป็นพลังวิเศษของตัวคุณเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ มีสัญญาณของหนังสือเข้ามานะ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายแห่งชีวิตคุณนะคะ เหมือนจะมีสัญญาณของการเรียนรู้เข้ามานะการเรียนหนังสือหรือการศึกษาที่ลึกซึ้งนะคะ หรือจะมีสัญญาณของการอ่านอะไรบางอย่างที่จะชี้นำชี้แนะแนวทางคุณไปยังความสำเร็จนะคะ พลังออกมาประมาณนี้นะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ